หว่านใหม่อีกพี่น้อง นี่ สิหว่านผักชี ผักหอมป้อม ผักชีลาวนี่ ผักหอมป้อม ชีชีไทย คนแล้วก็หว่านใหม่อีก หว่านกินอยู่เบิดปีละปีนี้ มีหม้องปลูกหม้องฝังกิน บ่ต้องได้ไปซื้อ ผักเขาก็ปลูกกินอ้าว ต้องไปซื้อเขา บ่เอาอันมาจุก ก้น เอาเสียมก้นเอา จุกก้นบ่ได้ ปวดเอว เอา อันนี้ต้นมะพริกปลูกไหม ปั๊มต้นไม้ใส่มันมือนะ ก็เลยเป็นแนวนี้ เอาปลูกแซมไว้น้ำมันนี่แหละ คนซ้ำนี่ก็เมื่อยเลยล่ะพี่น้องนี่ เก็บเอวเก็บอ่างพุ่นละ หมด เก็บโตกักผัก ต่อมันก็จงไว้แต่เด็ดแหนงมันกินเนาะ เด็ดใบมันไปให้ไก่เอาแหนงมันไว้ให้กิน มันเหลือแต่ตัว <laughs> เฮาเฮ็ดบ่ยากดอกปลูกผักนี่ บ่คือนักวิชาการเขาเจ้าเนาะ ปลูกนานเก่านี่ล่ะ มือค่อยข่ายค่อยข่ายวันแล้วมือค่อยข่ายค่อยข่ายโลด บ่ยาก บ่ได้ซื้อคันเฮาบ่คั้นนะ บ่ได้ซื้อกินดอก นอกจากเฮาสิคั้นเด้อ กินเบิดแล้วก็หว่านไว้ ผักชี หว่านไว้แล้ว เอาเฟียงมาปกบาดนี้ เอาตามนี้แหละพี่น้อง